สวัสดีค่ะ วันนี้ jasmine tim ก็จะพามารู้จักกับสกุลเงินของประเทศเกาหลีใต้กันนะคะ ที่ประเทศเกาหลีใต้เขาจะใช้เงินเป็นสกุลเงินวอน สกุลเงินวอนก็จะมีเป็นอย่างเช่น เป็นเหรียญ เหรียญก็จะเป็นเหรียญ10 วอน 50 วอน 100 วอน แล้วก็ 500 วอนนะคะสำหรับเงินสกุลเงินวอน แล้วก็แบงค์เขาก็จะใช้เป็น 1,000 วอน 5,000 วอน 10,000 วอน 50,000 วอนนะคะ ที่เกาหลีใต้จะใช้กัน 50,000 วอนนี่ก็คือ จะเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ เกาหลีใต้นะคะ 50,000 วอน รองลงมาก็คือ 10,000 วอน แล้วก็ 5,000 วอน 1,000 วอน โอเคค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากเหรียญ10 วอนนะคะ เหรียญ10 วอน ส่วนใหญ่ทิมก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะเหรียญนี้ แต่ว่าเขาก็ยังมีให้มาตามเวลาเราไป ร้านสะดวกซื้อหรือในมินิมาร์ท ก็จะมีเหรียญ10 วอนทอนมาเนาะ ก็เราก็สามารถเอาไปซื้อถุงซื้ออะไรได้อยู่ ถุงใส่ ของอะไรเงี้ย ก็ถือว่านั่น แล้วก็เหรียญถัดไปก็เหรียญ50 วอนนะคะ โอชิปวอน โอชิปวอนนี่ก็คือ 50 วอนนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นรูปรวงข้าว ก็ เหรียญ50 วอนนี่ก็เท่ากับ 1 บาทกว่าๆของไทยนะคะ 50 วอน ข้างบนก็จะเป็นปีที่จัดทำเหรียญนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าฮันกุกอึนแฮง เกี่ยวกับธนาคารเกาหลีนะคะ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญ100 วอนนะคะ เหรียญ100 วอนก็มีค่าเท่ากับ 2 บาทกว่าๆนะคะ ของไทยนะคะ ก็ อยู่ที่เรทเงินของแต่ละวันด้วยค่ะ ด้านหลังเขาจะเขียนว่า 100 แล้วก็ด้านหน้าก็จะเขียนว่าแพ็ควอนนะคะ แพ็ควอน ตัวนี้คือเหรียญนี้ก็คือเหรียญ100 วอน มีค่าเท่ากับ 2 บาทกว่าๆของไทยนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเรทเงินด้วยเช่นเดิมนะคะ เรทเงินของแต่ละวัน เหรียญ100 วอน ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ลมค่อนข้างจะแรงเลยวันนี้ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ500 วอนค่ะ 500 วอนเท่ากับ 13 บาทกว่าๆของประเทศไทยนะคะ เกือบ 14 บาท แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเรทเงินเช่นเดิมนะคะ 500 วอน ด้านหน้าจะเขียนว่า โอแพ็ควอน โอ ที่เป็น หมายถึง 5 แพ็คก็คือ 100 วอนก็คือสกุลเงินนะคะ 500 วอน ด้านหน้าก็จะเป็นรูปนก น่าจะเป็นนกที่เขาสงวนเนาะ เพราะว่า ทางเกาหลีเขาจะสงวนนกซะส่วนใหญ่ ด้านหลังจะเขียนว่า 500 วอน นี่คือเหรียญ 500 วอนนะคะ ต่อไปจะเป็นแบงค์ พันวอนนะคะ แบงค์พันวอน เขาจะเขียนไว้ว่าชอนวอน ชอนก็หมายถึงพัน วอนคือสกุลเงินของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 1,000 วอนเท่ากับ 27 บาทกว่าๆนะคะ ขึ้นอยู่กับเรทเงินของแต่ละวันนะคะ ประมาณ 27 บาท ถึง 25 บาทอยู่ประมาณนี้ค่ะ 25 ถึง 27 แต่ส่วนใหญ่ทีมจะคิดไว้ที่ 25 บาท ในเรทเงินแต่ละวันจะไม่คงที่นะคะ ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ แบงค์ต่อไปแบงค์ 5,000 นะคะ 5,000 เขาจะเขียนไว้ว่าโอชอนวอน โอ ซึ่งหมายถึง 5 ชอนหมายถึงพัน วอนคือสกุลเงินของเกาหลีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ 5,000 วอนเท่ากับ 139 บาทของไทยนะคะ ขึ้นอยู่กับเรทเงินของแต่ละวันเช่นกันนะคะ 5,000 วอน 5,000 วอนนี่ก็ซื้อหมูได้เกือบกิโลนะคะ ที่เกาหลีหมู กิโลละ 6,000 วอนก็มี แต่หมูที่ราคาแพงกว่านั้นก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะกินกันประมาณ 6,000 วอนสำหรับคนไทยที่อยู่ที่นี่ แบงค์ต่อไปคือ 10,000 วอนนะคะ 10,000 วอนจะเป็นแบงค์สีเขียว จะเขียนว่ามันวอน มันซึ่งหมายถึง 10,000 วอนคือสกุลเงินของเขานะคะ แบงค์สีเขียว แบงค์นี้รองมาจากแบงค์ใหญ่ของเกาหลีนะคะ รองมาจากแบงค์ใหญ่ ก็คือ 10,000 วอนนะคะ 10,000 วอนเท่ากับ 278 บาทไทยนะคะ ทั้งก็ขึ้นอยู่กับ เรทเงินของแต่ละวันเช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเรทเงินของแต่ละวัน ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบงค์นี้จะเป็นแบงค์ที่รองมาจากแบงค์ใหญ่ของเกาหลีนะคะ แบงค์นี้ก็เกือบที่จะเป็นแบงค์ใหญ่แล้ว แต่ว่ายังมีอีกแบงค์หนึ่งซึ่ง มี แบงค์ใหญ่กว่านี้เนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือแบงค์50,000 วอนนะคะ เป็นแบงค์ใหญ่ที่สุดที่เกาหลีมีนะคะ แบงค์ใหญ่ที่สุดที่เกาหลี ก็จะเป็นโอมันวอนนะคะ โอที่หมายถึง 5 มันก็หมายถึงหมื่นนะคะ โอมันวอน 50,000 วอนนะคะ แบงค์นี้ก็จะเท่ากับ 1,390 บาทไทยนะคะ 1,390 บาทไทย ขึ้นอยู่กับเรทเงินของแต่ละวันด้วยเช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับเรทเงินของแต่ละวัน ด้านหลังก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็น ดอกซากุระกับต้นไผ่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ เขานะคะ 50,000 วอนนะคะ 50,000 วอน เท่ากับ 1,390 บาทของไทยนะคะ ขึ้นอยู่กับเรทเงินของแต่ละวันเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ทิมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ jasmine tim ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้กับช่องของ jasmine tim ค่ะ บ๊ายบาย